คอนเสิร์ตเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมานุ๊กปาย Talk and เบสสายแนนโชว์ที่จัดโดยเสี่ยแป๋ง มีโมเมนต์ประทับใจระหว่างปายปายโอริโอและนุกธนดลมาฝากกันอีกแล้วจ้า ในช่วงระหว่างทอล์กโชว์นุกได้ขอตัวว่าเดี๋ยวผมมาสักครู่ และนุกก็ลงไปหยิบช่อดอกไม้เพื่อที่จะมอบให้ปาย ในโอกาสที่ปายจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนี้ โดยดอกไม้นะคะปายได้รับไว้ และปายได้ดึงออกจนหมด จนเหลือแค่ช่อเปล่าๆ ตอนแรกคือนุกตกใจมากเลยนะคะ ว่าทำไมปายถึงทำอย่างนั้น ปายได้พูดกลับมาว่าผมให้คุณ เหมือนที่พ่อต้นบอกไง นี่คือต้นปริญญา นุกได้พูดบอกว่าถ้านุกมีเวลาก็จะเรียนต่อแล้วเอาใบปริญญามาฝากปาย ฝากพ่อแม่ ฝากพี่ๆทุกคน ทางด้านปายเองก็ได้พูดกับนุกว่านุกคือต้นปริญญาของครอบครัว การเดินทางของแต่ละคนไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบ ทุกวันนี้เชื่อว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ นุกเองก็จะเลือกทำแบบเดิม เป็นกำลังใจให้เสมอ เราอาจไม่ได้ประสบความสำเร็จในด้านนั้น แต่เราก็ประสบความสำเร็จในอีกขั้นเหมือนกัน นุกก็คือฮีโร่ของครอบครัวเสมอ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักและประทับใจจริงๆนะคะ บอกได้เลยว่าเขาทั้งคู่คอย support และให้กำลังใจกันและกันเสมอ